ดึงไปเลยค่ะ ดึงไปเลยค่ะ
อันนี้คลาสสิกล้านลาของหมู่3
นี่สวย
ไม่เป็นขนาดนี้นะ
สวยไหมคะ
สวยมาก
ว้าว
สวยมากสวยมากที่สุด
<laughs>
ภูมิใจไหมคะ ภูมิใจ สวยงามเลย ภูมิใจไหมคะ
ใช่ใช่ของเหล็ก
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนะ ด้านหลังสวยเลย กลุ่มสามสวยมากมาก
ดูเลย
เขียวเหลือง
สวยไหมคะ นี่ โอ้โห อันนี้ดึงไปหน่อยค่ะแม่ดึงไปนิด
อันนี้หมู่ 3 นะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่เราได้มาทำผ้า หมู่3เราได้ร่วมมือร่วมใจกันเพ้นลายมา ลายเราตั้งชื่อว่าลายคลาสสิกล้านลา <laughs> หมู่3ล้านลา สีสันสดใสช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันทำมาเลยออกมาได้ผ้าที่สวยงาม ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่มาสอนพวกเราค่ะ
หนึ่ง
หมู่ 3ล้านลา
สาม